หมากเป็นพืชเศรษฐกิจที่น่าสนใจมาก มีการส่งออกเพื่อจำหน่ายต่างประเทศ คิดเป็นมูลค่าหลายร้อยล้านต่อปี หมากเป็นพืชที่เพาะปลูกง่าย การดูแลรักษาไม่ยุ่งยาก โรคและแมลงรบกวนน้อย การลงทุนไม่สูงนัก สามารถทำรายได้อย่างสม่ำเสมอเป็นเวลานานหลายสิบปี และหมากสามารถปลูกร่วมกับพืชเศรษฐกิจอื่นๆได้
มันมันเนี่ยเนี่ยตอนนี้เริ่มออกแล้วนะ แตกจากเนี่ยเนี่ยที่ทางหล่นไปแล้ว เนี่ยทางหล่นไปแล้ว ต้น ดีมาก
เนาะ
อันนี้จะตัดได้เมษาพฤษภาก็ตัดได้แล้วเนี่ยถูกไหม อ่า มันก็จะประมาณสี่ทลายห้าทลายต่อหนึ่งต้นโอ้เห็นไหมซูมถึงไหม
ผู้ชมได้ดูนะ เดี๋ยวขอซูมหน่อย
นั่นแหละนั่นแหละ
อันนี้ประมาณห้าโล
อืม ประมาณห้ากิโลอันนี้ อืมประมาณเจ็ดแปดสิบลูก เจ็ดถึงแปดสิบลูกอืม
อ๋อ โอ้โหห้ากิโลไม่น้อยนะ
<laughs>
เนี่ยฮะ เรามองเหมือนเล็กนะฮะ แต่ที่เห็นเนี่ยประมาณห้ากิโล
อืม
ตัวเนี้ย
ครับครับ
อืม
เป็นपाँच किलो।
หมากมันจะอยู่ชอบอยู่ไร่นาสวนผสมเนี่ยอย่างเงี้ยทลายใหญ่ต้นอ้วนๆเนี่ยทลายจะใหญ่
อืม
जितना मोट रही उतना वो, वो छुपा ज्यादा।
อ่า
พี่ช้าง คุณเจริญเพียรชอบ เป็นเกษตรกรท่านหนึ่งอยู่ในพื้นที่อำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยอง เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ ในการเพาะปลูกหมากและทำการตลาดค้าหมากมาเป็นระยะเวลาหลายสิบปี จึงมีประสบการณ์และมีผู้คน สนใจ เข้ามา ศึกษาและเรียนรู้ รวมถึงการติดต่อทาบทาม รับซื้อหรือค้าส่งหมากไปต่างประเทศ
ปล่อยทางแห้งแบบนี้เลย ถึงจะเอาออก อืม
อืม ให้มันแห้งเลย
อ่าแต่มันแห้งอย่า
ไม่ต้องตัดใบ
อย่าไปตัดมันทิ้งเนี่ย อย่างเช่นต้นเนี้ย เหมือนเขาว่าเขาจะเกะกะ เขาจะตัดทิ้งกัน
อืม
ชาวบ้านจะตัดทิ้ง
อืม
ชบเข้าไป มันไม่มีน้ำเลี้ยงไปเลี้ยงต้น
อืม
ต้นมันก็จะผอม
นี่ต้องปลูกอีกประมาณปีกว่าเลยใช่ไหมครับ
อืม
อันนี้อีกสองปีเนี่ยถึงได้ผล
ที่ที่ได้ผลเนี่ย สองปีได้ผล
ครับผม
อายุอันนี้เท่าไหร่แล้วพี่
อันนี้สองปี
ตัวนี้ สองปี
ครับผม
อายุมันประมาณสี่ปีได้ผลดี
สี่ปีได้ผล
สี่ปีเหรอครับ
อืม
ครับผมสี่ปี
อืม
ทุกพันเลยไหมครับสี่สี่สี่ปี
ทุกพัน
อืม
อยู่ที่การบำรุงรักษาเราด้วย
อ๋อ
เนี่ยเราอัดปุ๋ยอัดยา
อืม
ใช่ใช่
อัดปุ๋ยมีปุ๋ยมีน้ำเนี่ยปุ๋ยใส่กันมันก็ต้นก็จะงามก็จะโตเร็วโตเร็วก็ออกลูกเร็ว บางสวนนี่แค่มือเอื้อมถึงเองนะมีลูกแล้ว
อืม
แล้วให้น้ำนี่ให้ยังไงครับหรือให้ต้องทุก
อันนี้มันเป็นไรนาสวนผสมก็ให้ปนกันไปเลย
วันยังไง
อืม
คือต้องให้ทุกวันเลย
อาทิตย์ละครั้งก็ได้
อาทิตย์ละครั้ง
อ่าอาทิตย์ละครั้งก็อยู่ได้แล้วหมาก
แล้วคนที่เขาให้ทุกวันทุกวันนี่มันจะมันจะเน่าไหมครับเนี่ย
มันอยู่ที่พื้นที่ดินตรงนั้นเป็นไง
อืม
อืมให้ทุกวันก็ไม่ได้ให้เยอะ อืมถ้าให้เยอะก็แฉะอยู่ดี
ครับ
อืม
हफ्ता में एक बार पानी और चार साल में मतलब ये दो साल का पेड़ भेला, दो साल और भी तब फल दी।
मतलब
हर जगह
นี่เห็นไหมอันนี้
हर पेड़ का।
गलत इंफॉर्मेशन
อันนี้อนาคต จะเป็นจานใส่ข้าว เพราะตอนนี้มีคนทำแล้ว เอาไปขึ้นรูปเป็นจานข้าว
อ๋อ एक प्लेट ऐसा का
อืม ต้องเก็บตัดแค่นี้เลยแล้วก็ไปเก็บไว้ในร่ม
हम्म।
อืม
อย่า <coughs> อย่าให้ขึ้นรา
อ๋อ
แล้วก็เขาจะซื้อทำจานข้าวนี่ก็จะได้สามลูก
อื้อฮือ สวยมาก
อืมอืม
อืม
แค่ใบก็สวยแล้ว
ได้ประโยชน์หมดเลย ใบก็ขายได้
<laughs> ได้ประโยชน์หมดเลยแต่เครื่องมันแพงเครื่องมันสองแสน
อืม อืม
อ๋อ
ผมก็เลยยังไม่ซื้อแต่
อ๋อ
อืม
ใจผมอยากได้
อยากได้ เพราะวัตถุดิบบ้านเราเยอะ
อืม วัตถุดิบเยอะอืม
อืม
เนี่ยพี่ช้างมีผู้คนลงทุนมาแล้วเนี่ยไม่ต้องห่วง
ครับ <laughs> เออ
<laughs> สอยมันจะหล่นมันก็แตกกระจายหมดมันก็จะเก็บผลผลิตไปขายไม่ได้
อืม
อ๋อ
อืม
แต่ถ้าหมากสุกมันหล่นมากระแตกกระจายนี่เราสามารถเก็บทีละลูกก็ได้
อ๋อ
อืม
ขายได้
คงเหนื่อยเลย นี่ประมาณนี้เก็บคนงานไว้กี่คนเนี่ยต้องอยู่ต้องอยู่คน
<laughs> คนงานตัดหมากจะต้องมีประมาณสามคน
สามคน
นะของผมต้องมีประมาณสามคน
एक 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 राई में कितना पेड़ लगत?
หนึ่งไร่นี่ประมาณสามร้อยต้นได้อยู่นะครับ
หนึ่งไร่สามร้อยต้นได้สบายครับอ่ะตรงนี้พื้นที่เนี้ยสิบไร่
สิบไร่
อ่าปลูกประมาณอยู่ประมาณพันต้นมันเป็นไร่นาสวนผสมเห็นไหมมันไม่ได้อยู่อย่างเดียวนะ
อืม อืม
ครับครับ
อืม
อ่าที่เขาปลูกกันที่เขาซื้อผมไปปีที่แล้วนะ
ครับ
หนึ่งแสนต้นเขาปลูกหนึ่งคูณสอง
อืม
หนึ่งคูณสองมันอย่างนี้มันก็ต้องเนี่ยอันนี้สองนะนี่สองคูณสองนะ เนี่ยอ่า
ครับ อ๋อ
อ่า ถ้าหนึ่งคูณสองมันแคบไป
อืม
जैसे इंडिया में बाटे एकर जड़वा में अथी नमक डालेला सन पूरा, मतलब लगावे खातिर पेड़।
อ๋อ
यहाँ इ सब ना करेला सन।
ที่อินเดียนะผมไม่แน่ใจว่าเขาทำไปเพื่ออะไรนะครับ
ปล่อยธรรมชาติเลย
เขาไปธรรมชาติ
เพราะว่าอินเดียเนี่ยเขากินหมากหน้าขาว
อืม
ครับ
ผ่ามาแล้วต้องหน้าขาวถึงจะกินอ่
อืม
อ๋อ
า
อืม
ผมผมก็ไม่เคยไปแต่ก็มีประสบการณ์ในการ
ครับครับ
ที่ที่คนทางประเทศอินเดียที่มาซื้อ
ใช่ ครับครับ
อืม
อืมมาจาก
อืม
มาจากเป็นบริษัทที่กรุงเทพวิ่งมา
<laughs> ผมผมก็ไม่ค่อยรู้หรอกครับว่าเออทำไมเขาสรุปก็มีหลายๆอย่างวันนี้ก็ได้คำตอบมาก็ดี
อืม
อืม
ชั้นไอ้เนี่ยยางไม้เขายังซื้อขายกันอินเดีย
ใช่เคยอยู่
เออ ผมเคยทำให้เขาทำให้บริษัทเนี่ย
ครับ
มีคนมาจ้างทำมาสองเที่ยวสิบล้อ
ครับ
เอามาจากภาคอีสาน
อืม
ผมก็ไม่นึกว่ามันจะขายได้เหมือนกัน
อืม
ครับ
มันก็เป็นยางไม้เนี่ยแต่แต่แถว
เนอะ
อืม
นี้มันไม่มีแล้วไปมีทางภาคอีสาน
ครับ ปกปกติครับพี่ช้างถามหน่อยปกตินี่รับรับคนที่เขาแบบว่ามีที่ดินอยู่แล้วเขาอยากจะลองปลูกแบบต้นต้นหมากอย่างเงี้ยครับผม
ให้ไปดูแล
เรา ใช่เออเรา
อืม
รับ
เราเรารับอยู่ใช่ไหม
อืม
รับอยู่มีคนงานอยู่
ดีเลยครับ
อยากเข้าไปทำตรงนั้นเหมือนกันเหมือนกับว่าเราจะได้เราเราจริงเราอยากส่งเสริมพืชพวกนี้ด้วยไง
อืม
ใช่ใช่
อืม
นี่ครับ
เพราะพันหมากนี่ยังไงผม ผมไม่หมกแน่นอนเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยผมไม่เอา
อืม
ผมต้องเลือกเอาลูกสวยๆลูกใหญ่ๆ
อืม
ทลายดกๆไป
อืม
ผมไม่ได้หมกเอาเป็นลูกหมากเอา
ใช่
เออไปดูที่อื่นของผมเนี่ยนะสามารถเดินไปถอนเลยในในถุงที่ผมชำไว้เนี่ยถุงไหนก็ได้
อืม ได้เลย
ถอนมาเลยว่าลูกโตจริงไหม
อืม
เนาะ
อืม
ครับดีเลยครับ
เออเพราะว่าผมขายเข้าไปแล้วเดี๋ยวผมต้องไปซื้อกลับอีก
นี่มาหาวิชานี้ทุกอย่างได้หมดทุกอย่างเลยหมด
<chuckles>
ได้ครับได้หมดได้หมด
<laughs> ดีเลยครับเนี่ยผมมาถูกที่มากเลย
อืมเอ่อทุกคนมาจะจะอดไม่ได้ก็ต้องต้องเข้ามาดูเข้ามาคุยกัน ตลอด
जैसे पेड़
ना ना,
जमीन लैंड है।
उनका उनका नंबर मिल
हाँ, और जैसे लैंड है हम लोग के पास, तो हम लोग चाहते हैं कि अगर पेड़ हम लोग टीम से लगवाएं तो लगवा सकते हैं, रोटेचर
อืม
ต้องดูด้วยว่า
पचास परसेंट
ที่อยู่ตรง ไหน
क्या चार्ज?
อืม
อืมที่อยู่แถวไหน ฉะเชิงเทราก็ปลูกได้
อืม
ฉะเชิงเทราก็ปลูกได้เขาก็มีแต่หมากฉะเชิงเทราจะกินหมากหน้าแดง
जो वहाँ
วันนี้ก็มีนักธุรกิจชาวอินเดียมาติดต่อขอซื้อหมากแห้ง
เฮ้ย ของแท้หลายๆมุม
สนใจที่จะซื้อติดต่อกันไปเรื่อยๆ แต่ว่าในพื้นที่หมากมีไม่เพียงพอ
เนี่ยทิวทัศน์ตรงไหนอย่างนั้นสว่างโล่เลย
อืม โอ้ เนี่ยมาดูนะครับ นี่คือหมาก
ดูได้
หมากแห้งนะครับ หมากที่กระเทาะเรียบร้อยแล้ว อืมนะครับพอดีมีพี่ลูกค้ามาดู
ยังไม่ได้คัดของเสียมีของเสียปะปนบ้างเล็กน้อย
อืม พี่ช้างตรงนี้กี่ตันน่ะ ถึงตันไหม
ตรงนี้ประมาณแปดร้อย
แปดร้อยใช่ไหมแหมจังหวะฝนมา
<laughs>
หอมนะ
कैसे किलो बताइए?
เนี่ยผู้ชมครับ เนี่ยฮะ เนี่ยหมากนี้
ยังไม่แห้งดี
ยังไม่แห้งดี
อืมอันนี้เป็นของเสีย
อืม อืม
อันนี้มันมีความชื้นประมาณกี่เปอร์เซ็นต์หนู
ตัวนี้ตอนนี้มัน
เกินเก้าสิบเออหมายถึงว่ายังแห้งเก้าสิบ
ตอนนี้ตอนนี้แปดสิบห้าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยจะแห้งร้อยแล้ว
อ๋อ
เพราะว่ามันของมันตากไว้นานแต่มันเพิ่งแกะออกจากเปลือก
ใช่ อ๋อ
ได้สองสามวัน
อ๋อ
มันยังไม่โดนแดดเลยพอดีมาเจอฝนซะก่อน
อืม
จะ
อืม อันนี้ คือ
पचासी से नब्बे परसेंट हो गए पूरा हेले।
แต่ถ้าความเนี่ยถ้ามันร้อนอย่างเงี้ยยังมีความชื้นอยู่
हाँใช่
อืม
อืมมันร้อนมีความชื้นอยู่
लेकिन गरम जन बाटे।
Eighty five
ถ้าเปิดมาไม่ไม่ร้อนอ่ะไม่มีความชื้นแล้ว
อืม อันนี้ยังร้อนอยู่
ยังร้อนอยู่เนี่ยยังร้อนละอุ
เนี่ยยังยังระอุ
ร้อนละอุเลย
อยู่
गरम बाटे मतलब पूरा सूखल ना।
อืม
เออถ้ามันมันไม่ร้อนแล้วหมายความว่าไม่มีความชื้นเลย
ไม่มีความชื้นอืม
ไม่มีความ
อ๋อเนี่ยพี่ช้างนะครับอยู่ตรงนี้
อืมถ้ามีมีความความชื้นอยู่ก็จะร้อน
ครับ
อืม
तो बारिश हो गया अभी
เดี๋ยวเราก็ต้องเก็บตัวนี้ออก
อืม
eighty five
นี่
นี่คือของเสีย
อันไหนที่เราคัดออก
อันนี้
जुन हो
มือขวาอันนี้มือซ้ายนี่ใช้ได้
อ๋อ อันนี้อันนี้คือใช้ได้
จ้าอันนี้คือใช้ได้
แล้วไอ้ที่เสียเนี่ยเราเอาไปทำอะไรพี่
हल्का का बोले
มีขายได้อีกอย่างนี้ขายได้หกสิบอันนี้ก็ขายได้สามสิบ
อ๋อ ของดีหนึ่งได้หกสิบ เออ เนี่ยฮะ
คิดกันครึ่งราคา
हवे।
โอ้โห
อื
พี่พี่ช้าง
मात्र दस परसेंट बाटे।
หมากอะถ้าได้ดีๆอย่างเงี้ยเอ่อถ้า
Hundred percent
เกษตรกรอยากปลูกอะเขามีตลาดขายได้ไหม
มีครับมีตลาดขายได้หมากหมากคนกินหมากอ่อนก็ยังขายได้อยู่
दस
อืม
ทางภาคอีสานยังขายได้อยู่
อืม
ขายจากหมากอ่อนหมดจากหมากอ่อนแล้ว
zero to ten
เหลือที่มันแก่แก่เกินหมากอ่อนก็เอามาทำเป็น
อืม
moisture रही
เป็นหมากแห้งแบบนี้อืมแบบนี้แบบนี้
หมากแห้งแบบนี้ ขนาดขนาดดีแล้วก็ขายได้แต่ว่าไม่ค่อยดีก็ยังขายได้อยู่
ครับ ฮะ ครับ
อื
อืม
ม
สังเกตดูลูกไม่ค่อยใหญ่เพราะว่า
ครับ
ไอ้ลูกใหญ่ๆแบบนี้เราเอาไปทำพันธุ์หมดแล้ว
อ๋อเพาะพันธุ์หมด
อ่าพอพันธุ์หมดเอาไปทำพันธุ์ไว้หมดแล้วเนี่ย
อ๋อนี่นี่คือลูกใหญ่ต้องเป็นแบบนี้
ฮะ ฮะฮะอืม
ninety five
เอออันนี้คือความสวยของหมาก
อืม ใช่
คือสมบูรณ์มากๆเลย
ครับผม
five to ninety percent.
อืม
อืมอินเดียจะชอบแบบนี้
ครับอ๋อนี่
อินเดียอังกฤษจะชอบแบบนี้อ่าประเทศอังกฤษก็ชอบ
นี่นะ อ๋ออังกฤษก็ไปด้วย
ใช่อืม
อืมเนี่ยนะฮะผู้ชมครับนี่คือแหล่ง
อืมอืม แต่ถ้าเป็น
นี่
माने मॉइस्चर कम हो गई।
พวกอ่าอินโด
ครับ
ของอินโดจะประมาณนี้
Hundred percent
อ๋อไหนไหน
เออของอินโดจะประมาณนี้
อ๋อคัด
อืม
ชุดเล็กไปหน่อย
เขาของเขาประมาณนี้
อ๋อประมาณนี้
ของเขามีเหมือนกัน
ของอินโด
ของอินโด
อ๋อแต่ของไทยจะใหญ่กว่า
อืม ของไทยจะใหญ่อืมอืม
อื ม
อืม
นี่ครับผู้ชมครับนี่คือหมากที่เอ่อกระเทาะเปลือกแล้วตากแห้งแต่ยังไม่ได้ตากเนาะฝนมาก่อน
ยังยังครับผลมาก็โดน
ยังไม่ได้ตาก
โดนแดดบ้างเล็กน้อย
โดนแดดบ้างเล็กเล็กน้อย
แต่ถ้าเราต้องการขายด่วนเราก็
ขายได้
เข้าเตาเตาอบ
อืมครับ
นี่
ครับไหนพี่
อย่างนี้ถ้าถ้าหน้าขาวๆลายๆอย่างนี้จะสวย
อ๋อ
เออเออ
อันนี้ถือว่าสวยยัง
นะถือว่าสวยนะแต่นี่มันมันหลุดมาเป็นซี่อย่างนี้มันไม่ได้ผ่าเท่าอย่างนี้ถือว่าของเสีย
โอ้นะครับ ครับ อ๋ออันนี้ถือว่าของเสีย
อ่าเป็นเป็นหมากที่เปลือกเขียว
อืม
อ่าเปลือกเขียวยังไม่แดง
ยังไม่แดง
หรือไม่ประมาณว่าแดงครึ่งลูกเขียวครึ่งลูก
อ๋อ
แต่ไปออกมาเป็นแบบนี้
ก็ต้องแยกออกไป
แต่ต้องมาเป็นมาขายในราคา
มาขายในราคาถูกลง
ราคาสามสามสิบอันนี้ราคาหกสิบอะไรประมาณนี้
อ๋อ อ๋อครับหมากก็ราคาดีนะผู้ชมนะครับนี่ครับ
तो मतलब पूरा से लगेला ऐतावे लगे।
อืม นี่ฮะนี่คือที่กระเทาะเปลือกเรียบร้อยแล้วที่นี่มีเครื่องกระเทาะเปลือก
มีครับมีเครื่องกระเทาะเปลือกอันนี้อันนี้ออกมาจากเครื่องกระเทาะเปลือก
อืม
อืม
พี่ช่างถามหน่อยของอินเดียนี่คือปกติเขาจะชอบลูกใหญ่ๆแบบนี้ไหมหรือว่า
อินเดียชอบลูกใหญ่
ลูกใหญ่ไหม
อ๋อ
อืมอินเดียชอบลูกใหญ่
พี่ช้างเคยเคยทำตลาดกับอินเดียมาก่อนอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ครับเคยครับหลายหลายบริษัทที่กรุงเทพ
อืม
ก็มาซื้อที่นี่
อืม
บางคนที่อยู่ทางใต้อ่ะแล้วมาเปิดตลาดที่นี่วิ่งมาถ่ายรูปเอาร้านผมมาแล้วไปเอาเงินของคนอินเดียมา
อืม เอ้า
เมื่อก่อนผมผมจะใหญ่มาก
อืม
ใช่
ผมตากเนี่ยยี่สิบกว่าผืนแบบเนี้ย
อืม
วันนึงอะผมมียี่สิบกว่าผืนผมออกอาทิตย์ละตู้ยุคนั้นมันแค่โลไม่เกินสามสิบบาท
อืม
อ๋อ
แล้วมาตอนหลังนี่มันแพงพอแพงปุ๊บทุนเราก็น้อย
อืม
ใช่ตอนนี้เท่าไหร่แล้วอะ
ตอนตอนเนี้ย <coughs> ตอนนี้เขาเสนอหกสิบ
นี่นะครับ
แต่ที่เขาขายได้แล้วนะห้าสิบห้าเนี่ยเขาขายได้แล้วเขาขายไปสามสี่ตู้แล้วอืมห้าสิบห้านะแต่ตอนนี้เขาเขาจะรับหกสิบแล้วห้าสิบห้าเขารับในช่วงเปิดฤดูเป็นไงเป็นไงบ้างราคานี้
มันยังเกินงบผมอยู่อะ
สูง สูงใช่ไหม
สูง
อ่า
อืม
คือคือพี่ช้างคือแบบ ออเดอร์นะอันนี้ผมไม่ได้พูดแบบมามาอวดมาอะไรแบบนี้นะก็คือผมยอมทำสัญญงสัญญาอะไรได้หมดผมไม่มีปัญหาอะไรนะ
อ่า ครับครับ อืม นะ
แต่ปกติมันจะมีขาวๆแดงๆนะที่ที่เรียกว่า
ครับ ที่เดี๋ยวผมเอากรรไกร
เนี่ยเป็นหมากยังไม่ตากนะครับ ถ้าจะให้ดีก็ต้องตากให้แห้งนะฮะ หมากแห้งเนี่ยเวลาจับแล้วจะไม่ไม่ร้อนนะครับ จะเย็น แต่ว่านี่ยังไม่ได้ผ่านการคัดนะครับ ก็คือจะมีทั้งหมากเสียและหมากดี นะ ก็
ที่วัดความชื้นของของคนอินเดียที่มาซื้อหมาก เขาใช้แบบนี้วัดความชื้น
อ๋อ
ไม่ได้มีเครื่องวัดอะไรเลย
อ๋อ นี่คือเครื่องวัดวัดความชื้น
นี่เครื่องวัดความชื้น
นี่คือเครื่องวัดความชื้น อ่า ก็คือวัดอย่างนี้เลย
เนี่ย
อ่า ลองดูที่ โอ้โห นี่
นี่คือของสวย
อ๋อ
อืม
แต่ผมสงสัย เอ่อ คือสนใจเนี่ย ไอ้ตัววัดเนี่ย โอ้โห
หอมไหมแห้งไหมอย่างนี้
อืม
โดนแดดสองแดดไปเลย
อ่า
เจ๋าเลย
โอ้โห นี่
อืม
นี่แห้ง
อืมอันนี้อันนี้ยังมีกลิ่นหืนนิดนิด
อืม
อืม หมากมันแห้งในเปลือกแล้วแต่ว่า
ครับ
มันมันต้องมาโดนแดดหน่อยมันถึงจะหอม
อืม
อืม อืมค่อนข้างแห้ง ค่อนข้างแห้งอืมนี่คือหมากสวยเนื้อแน่น
อืม ครับ
อืมเนื้อแน่น
อืม ครับ
อืม
หอมมากนะ
นะ
มีกลิ่นหอมด้วย
หอมหอมเลย
หอม หมากจะมีกลิ่นหอม
ถ้าไปที่เขาวิ่งซื้อกันตอนเนี้ยไปดูแล้วทุกคนไม่มีหรอกแบบนี้ อันนี้ต้องตากอีก
อ๋อ อันนี้ยังไม่แห้ง
อบอบอีกสี่ชั่วโมงหรือห้าชั่วโมงอันเนี้ย
อ๋อ แต่หมากสวยใช่ไหม
อืม อ่าใช้ได้อืมอืมแต่เปลือกเปลือกนอกมันไม่สวยเห็นไหม
หมากสวยแต่ว่ายังไม่แห้ง
ये मतलब बढ़िया बना
อ๋อ
อืมมันมีกระพี้ติด
लेकिन हमके ना पता
ครับ
อืม
लेकिन ये
อืม
पूरा लाल रही वो ना ठीक है।
อืม
นี่สวยหมดเลยนี่ นี่ก็ยังไม่แห้ง
เออ
อันนี้ก็ต้องอบถึงสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงเหมือนกัน
ครับ
อืม
อืม อืม
Karena
ปีหนึ่งของพี่ช้างที่ทำเต็มที่หมากหมากแห้งเนี้ยได้ประมาณสักกี่ตัน
มันปีหนึ่ง
เพราะว่า
มันมันตั้งแต่ของแพงๆมานี่มันก็ได้น้อยมันเนื่องด้วยทุนเราอะไรเรามันก็ได้น้อยตั้งเมื่อก่อนถูกๆไม่ค่อยมีคนทำอะนะที่ส่งบริษัทใหญ่ๆอะตอนนั้นทำอาทิตย์ละตู้
อืม อืม ครับ
ทำอยู่มันจะออกสาม สามอยู่สามเดือน อืมก็ปีร้อยฟตัน
อืม
มาโหลดตู้ที่นี่ก็มี
อืม
อืมแต่มาตอนหลังด้วยเนื่องด้วยต้นทุนมันสูง
อืม ต้นทุนสูงหมากแพงว่างั้นเถอะ
นะฮะก็แล้วแล้วก็พอค้าเยอะ
พ่อค้าเยอะ
พอค้าเยอะก็แย่งกันซื้อ
อ๋อ
อย่างวันเนี้ยเขาซื้อกันสามห้าสามห้าไม่มีใครขาย
อืม
มีพ่อค้าอยู่คนหนึ่งโพสต์เลยซื้อสี่สิบเลย
อ๋อ
จะขายได้เท่าไหร่ไม่รู้
फिर अब पहला ऑर्डर तो
แต่พ่อค้าคนกลางไปขึ้นสี่สิบ
पहला क्योंकि हम नया देखा थे ना
แล้ว
อ๋อ
อืมแต่ปลายทางเขาไม่รู้หรอกว่าปลายทางได้เท่าไหร่
อืม
เขาขึ้นตุนเลย
ก็ขึ้นตุนเลย
คีบไม่เข้านะครับ อย่างเงี้ย
อ๋อ
अच्छा रेट
แบบนี้คีบไม่ได้นะ
อ๋อ อย่างงี้ไม่ได้
ไม่เข้านะจะโดนมือเราด้วย
ไม่เข้า เออ
อืม
วิธีคีบ
ต้องเอาลูกไปให้สุด
อ๋อ
อืม
โอ้โฮ ดังเป๊ะเลย เอ
<laughs> แห้งของแห้งจะดัง
อ ใช่
อย่างเงี้ย มีเท่าไหร่ก็เฮ้เท่าไหร่ก็เท่ากัน
อืม
เท่าไหร่ก็หมด
ก็เมื่อสักครู่นี้ก็พี่ช้างก็รับแขกนะฮะ เป็นลูกค้าสนใจเรื่องของตลาดหมากนะฮะ ก็มา มาหาพี่ช้างก็ตอนนี้กลับไปแล้ว พี่ช้างดูแล้วลูกค้าเป็นยังไงบ้างครับ
ก็โอเคอยู่นะแต่ว่าเป็นพ่อค้าใหม่นิดนึง
อืม ครับ
พ่อค้าใหม่ก็ยัง ยังอาจจะ ไม่กล้า
ครับ
ลงทุนแล้วก็ ไม่รู้ว่าไปตรงอื่นเขาจะแนะนำ แบบนี้หรือเปล่านะ
ครับ
อย่างอย่างมาที่นี่ผมก็ให้ความรู้เขาเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นหมากแห้ง
อืม
หรือหมาก ปลูกใหม่จะปลูกแบบไหน
อืม
ขายหมากดิบหมากอ่อนยังไงนะครับก็ก็ให้คำแนะนำเข้าไป
อืม
นะครับ ถ้าจะไปซื้อหมากแห้งก็ก็ควรจะเอา ต้นแบบเหมือนของผมเอาไปซื้อของเขาเนี่ย
อืม
มันก็จะ ไม่โดนเขาต้มได้
ครับ
นะครับ การดูความชื้นอะไรเงี้ยเพราะการดูความชื้นของหมากแห้งมันไม่มีอะไรมากมายนอกจาก
อืม
กรรไกรที่คนแก่คีบกินหมากเอามาคีบดูนะครับ
อืม อืม
ว่าความแห้งอยู่ตรงนั้น มาดมดูว่าหอมไหมถ้าเป็นหอมอันนี้คือความแห้งของหมากนะครับ
ครับ เมื่อกี้เห็นเขาสนใจบอกว่าเขาประทับใจมากเลย
อ่า
เรื่องข้อมูลต่างๆก็
อ่า อยากเขาก็อยากจะปลูก
อืม อยากจะปลูกด้วย
อยากจะปลูกอยากจะมีที่แล้วจะให้ผมเข้าไป
อืม
ช่วย
อืม
ทำในแปลงก็ยินดี
ครับ
ยินดีไป
ที่ช่วงท้ายนี้พี่ช้างมีอะไรอยากจะฝากผู้ชมบ้างในฐานะที่อยู่ในวงการหมากมาหลายสิบปี
ก็อยากจะฝากพี่น้องเกษตรกรนะ หมากเรายังขายได้อยู่ นะครับหมากยังขายได้อยู่
อืม
ยังมีตลาดอยู่ นะครับ
อืม
คนภาคอีสานยังกินอยู่
อืม
นะครับ ขายคนภาคอีสานแล้วเหลือจากขายภาคอีสาน
อืม
เราก็จะเอามาขายให้กับ แขกอินเดีย
อืม
นะครับที่กินหมากแห้งหรือพวกพม่าที่กินหมากแห้งนะครับเก็บมาตากแดดหนึ่งเดือนแล้วก็มาแกะเปลือกออก แล้วก็ตากอีกสัก แปดแดดเก้าแดดนะครับก็จะได้ ผลผลิตหมากแห้งที่มีคุณภาพ นะครับ ก็จะขายได้ราคาตอนนี้ท้องตลาดทั่วไปก็ซื้อกันสามสิบห้าหมากแห้งนะ
อืม
แต่ผมก็ยังซื้อถึงสี่สิบบาทนะครับ
อืม
แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาขยับขึ้นหรือยังนะครับแต่ตลาดปลายทางมัน
โอ้โฮ
ส่งออกมันอยู่ที่ประมาณหกสิบ ห้าสิบถึงหกสิบบาท แต่เราซื้อสี่สิบเราขายห้าสิบไม่ได้ เพราะเรายังต้องไปคัดหมากเสียออกอีกนะครับ
อืม
คัดหมากเสียแล้วมันยังจะไปกระแดดกระลมอีก
อืม อืม นี่ราคา
สักสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
โอ้โฮ หมากแพงมากเลยเนาะ ทุกวันเนี้ย
นะใช้ได้เลยครับ ราคาใช้ได้อยู่ได้ครับยังอยู่ได้อยู่ แต่ทีนี้ก็มีสถานการณ์โควิดก็ไม่รู้ว่าทางปลายทางจะมีปัญหาอะไรอีกเปล่านะครับแต่ก็รับไปแล้ว
ครับ ครับ
สามสี่ ตู้ตอนนี้
โอ้
นะครับ
ครับ เนี่ยครับ ผู้ชมครับ นี่คือพี่ช้างนะครับ ก็อยู่ในพื้นที่เขาชะเมาจังหวัดระยองนะครับ แล้วก็ อ่า อยู่ในวงการทำหมากเนี่ยมาหลายสิบปีมาก
อ่าตั้ง ตั้งแต่สี่เก้า อ่ามีเครื่องกระเทาะหมากนะครับ
อืม
ขายเครื่องกระเทาะหมาก ได้เครื่องกระเทาะหมากมาเมื่อปีสี่เก้า ลงไปใน YouTube แล้วก็มีผู้ผู้ชมหรือว่า
อืม อืม
แฟนเพจก็มาสอบถามกันเยอะ
ครับ
นะครับ ก็ขายไปเป็นร้อยร้อยเครื่องแล้วครับ เครื่องกระเทาะหมากของอาจารย์สิทธิพรเนียมหอมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสน
อืม อืม
นะครับ
อา ก็ขอบคุณมากพี่ช้างครับ วันนี้ก็ขอบคุณนะครับ
ครับ
ขอบคุณมาก ๆ เลยครับ ผู้ชมก็ติดตามกันต่อไปนะครับ ถ้าท่านใดสนใจอยากจะปลูกหมากนะฮะ หรือ นะศึกษาเรื่องหมากก็ติดตามในคลิปของเรานะครับ ชอบใจก็กดไลค์กดแชร์ได้นะครับ